ฮ่าฮ่า ไอวันเดี๋ยว ไม่ได้จิ้นตัวละ หรือว่าเป็นปรากฏตัวซะแต่ว่า โอ้ เอาเลยนะครับก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับวันนี้เราก็ในเกม Jetpack Joyride 2 EP 29 นะครับผม ปรับมุมมองเนี่ยนะครับ จะภาพก็ไม่ชัดเจนนะ จะว่าไปแหละ โอเค ไหนลองดูซิว่าจะได้ผลเปล่าวะ โอ้โหแบบไม่รู้อ่ะนั่นแหละ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่ ใช่ปะใช่ปะดีดี ได้รับผลปืนมาสักทีนะครับฮะ ก็ดีไปเลยซะ นะครับ แต่ไปซะจะเป็นจริงๆนี่แหละ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เย้ยนะครับเนี่ย โอ้ระวัง เอา เดเดเด โว้โว้โว้ เฮ้ย ฮ่าฮ่า เว้ย โว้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 นี่นี่ไปไปไป ต้องยุ่งนะ ว่ะ ไอ้ซะไปดีไปดีไปดีไป เอาทำไมความเร็วเนี่ยนะโอ้โห กลัวความเม็ดเนี่ยเออใช่ใช่ใช่ไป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  เร็วพลังสูงสุดเลย นะครับXP ยังมีไหม นี่นี่ ลองมันตายไปเลยนี่นี่ใส่ไป คือว่านี่นี่นี่ใส่ ไม่ได้โลกโง่จริงๆนะละเอา เอ๊ะเอ๊ะ ให้ตายสิ จริงๆปะล่ะ โว้ เว้ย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  อ่าฮะ บลัสเตอร์แต่นี่ไง เว้ย เยอะเยอะเยอะเอา ไอเด้ไปดิไปดิดีๆมาโดยน้ำกันนะแต่ว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปนั่นแล้วเอ้ย ความเร็วนี่ไงอวกาศที่กาแล็กซี่นี่ เอ้ย เอ้ยเอา ไปละเอ้ยเอ้ยมันไปนู่นแล้ว แต่ยังไม่มาซ้ำเออ เฮ้ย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  เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ นี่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 เอา อ่าฮะ เอ้ยเสีย XP ไปสักตัวนี่แหละ ไม่ได้มีเหตุมีผลละตี้แต่ว่าอะไร น้อยน้อยเดียว ไปต่อ นี่ไงไปซะดีดี ก็เป็นผลลัพธ์นะ โอเค ลบก็ไปซะนี่นี่ เออไปโลกที่ความเร็วมากที่สุดเนี่ยนะแต่ว่าเนี่ย เอ้ย เอาเข้าใจแล้วว่านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบไปหลบไป เอาลืม เอา เอ้ย นี่นี่ นี่ไงหลบเลย เออ โว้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  ฮ่าฮ่า แล้วก็บึ้มไปซะแน่แน่ เอ้ย โว้ ไปเลย นี่ ว้าวโอ้โห เว้ยตี ฮ่าฮ่า ไอวันเดี๋ยว ไม่ได้จิ้นตัวละ หรือว่าเป็นปรากฏตัวซะแต่ว่า โอ้ โว้ยเว้ยเว้ย เอ้ย เอ้ยนี่นี่นี่ เว้ยเอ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 าแต่ไว้ก็เก่งดูนะ เอ้ย เสียค่าปรับเท่าไหร่ เอ้ย ว้า มันจับได้หรือเปล่านะ เอา เอ๊ะ เย้ยเย้ยเอานี่นี่ เอาไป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 ชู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  เออเอา ฮะ โว้ นี่ ยี่ให้เจียบเจียบด้วยนะ โว้ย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 เอา เอา อะเด ใครดู เอายังน้อยอยู่ว่ะ ไปปรับเองก็ได้ซะแต่ว่าเนี่ย โอเคทีนี้งั้นไปต่อ เสียแต่กระดูกผมนี่นะ แต่คิดว่าเนี่ย โว้ ตอนนี้จะทำเช่นไร เอ้ย ว่าแต่ก็โชคดีไปจะนี้นะ สนั้นด้วย เออฮะ นี่แหละเอเฮเฮ ว้าว ว้าว ไว้เอ้ย เย้ยนี่นี่นี่ เอาเลย เดี๋ยวไปมองเลยแล้วกันนะแต่ว่าเอาโดนอีกแล้วโอ้ my gosh เออแล้วก็บึ้มเลย เฮ้ย ว้าว วาย ท่านี่ รู้ว่าจะเกษตรกรเนี่ยนะ เกษตรกรจริงๆ ไม่รู้จักเกษียณชัดๆนี่ หรือว่าจะออกเสียงแบบชัดเจนเลย เอ๊ะเอ๊ะ เอา นี่ไปเลยไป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 เอา เอ้ยเอ้ยนี่ เอา ระวังระวัง เอ๊ะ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  ลิกไปทางหน่อย เฮ้ย ปรับทีมปรับแพ้อะไรขนาดนั้นเอ้ย เอาล่ะต่อไปนะ โอเค เอ้ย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  เอ้ยไปไปไป แล้วค่อยมาใช้นี่ มาใส่เลย โว้ย เออ เอา โถเวน เท่าไหร่นะ8069แค่นี้ก็ไม่ ต้องห่วงหรอกนะ โอเคไปต่อ ฮะ ต่อไปที่กันเลยนะครับ เฮ้ย มันก็จิ้นไปซะนี่ ไม่ใช่ดูดกัญชานั่นแหละเอ้ย ดูว่าจะไม่รู้จักโมเมนต์เลยสักนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย ผมยอมรับผิดตัวเองแบบนี้นะ ไม่ใช่หัวโตเนี่ยนะ ก็ดูไป ที่สมองวิเศษนี่ เอ้ยนี่ก็ไปสปีดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่จริงๆนั่นแหละอี เอาละไปไปไป โอ้โห คะแนนมันความเร็วเลยโอ้โห โอ้ my god เฮ้ยไปไปไป อย่ามัวแต่เสียเปล่า ว่ะ เอา เอะเอะเอะ เว้ย เอาลืมพลาดเอ้ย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  เฮ้ย เอา ก็ดูสิ จริงๆนะ เฮ้ยเว้ย ติดปรับเลย เออใช่เป็นเรื่องธรรมชาตินั่นแหละ เอา เอ๊ะ นี่ ไปไปไป ไม่ได้ใจสลายเอ้ย เออ ไปเลยไปไปไป แต่ว่าผมก็งงเขิน แบบ หลายๆครั้งเนี่ยนะก็งงเหมือนกันนั่นแหละอี โว้ เฮ้ย เอ้ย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  เอาไปดิเอาไปดิ เร็ว ไปซะไปเอ้ยเอ้ยเดเดเด โลกไม่รู้ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเฮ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 ้ยดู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  เวรกรรมเลย ก็จบคลิปนะครับขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe โดยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับก็คลิปเจอกันใหม่สวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.